กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ tandikater เองนะก็เราก็มาอยู่กับ การ รีวิวเกมนะครับในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้จะมารีวิวเกม 3 เกมอีกแล้ว แล้วก็เป็นเกมใหม่ด้วยนะครับของ ทางช่องแล้วก็เป็นรายการใหม่ด้วยนั่นแหละนะครับเนาะรายการรีวิวเกมไม่รู้ว่าจะทำต่อเนื่องไหมนะครับแต่ว่าก็จะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็จะพยายามทำต่อเนื่องนะครับถ้าทำไม่ได้ก็จะ พยายามทำจัดแบบนะครับรีวิวเกม 3 เกมมาใหม่น่าเล่นที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะมีความสนุกมากๆนะครับให้ดูแบบละเอียดเลยว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ3เกมที่จะมาแนะนำในวันนี้มี ก็คือเกมอะไรบ้างนะครับมี The Isle Dragon Road นะครับตัวเวอร์ชัน demo นะครับแล้วเกมที่2นะครับคือ Ellen นะครับ 3D แล้วก็ตัวที่3จะเป็น Rogue Strike :200 ครับมีอยู่ 3 ตัวที่จะมารีวิวกันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในวันนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมใน 3 ตัวนี้ก็สามารถไปโหลดเล่นใน Play Store ได้เลยนะครับเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ขอเกมมาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนะครับเนาะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกนะครับวันนี้ 3 เกมนะครับก็คือเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมแนวคล้ายตัวของจอห์นวิกนะครับใครที่ชื่นชอบ ดูจอห์นวิกแล้วก็มาหาเกมแนวเล่นยิงกันสนุกสนุกเล่นอยู่เนี่ยก็คือเกมนี้ห้ามพลาดเลยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับเขาได้ทำออกแบบมาคล้ายตัวของจอห์นวิกเลยนะครับแล้วก็จะมีลำดับคะแนนด้วยนะครับว่าเราเนี่ยอยู่ในยศที่เท่าไหร่นะครับเนาะสำหรับเกมนี้แล้วเกมนี้นะครับจะมีอาวุธปืนต่างให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะเล่นเป็นตัวไหนนะครับแล้วก็จะมีโหมดต่างๆนะครับมีอยู่ 3 โหมดในตอนนี้นะครับก็จะมีโหมดแต่เป็นโหมดที่เป็นโหมด 4vs4 นะครับ War Commander นะครับตัวที่ 2 แล้วก็ตัวของแคมเปญนั่นเองนะครับ3โหมดนี้นะครับก็แตกต่างกันนะครับก็คือตัวของ 2 โหมดข้างบนนะครับจะเป็นโหมดที่เอาไว้เล่นกับเอาไว้ดวล 4vs4 กับ 1vs1 แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีปืนต่างๆให้เราเลือกเล่นอยู่นะครับซึ่งการที่จะเล่นปืนต่างๆได้นั้นเราเนี่ยต้องไป craft ปืนเอง craft ปืนอย่างไรนะครับก็คือมันจะมีตัวของอาวุธปืนอยู่นะครับเราสามารถ craft ได้นะอันนี้ผม craft ไว้แล้วนะครับซึ่งอาวุธปืนหลักที่ผมใช้ในตอนนี้ก็คือปืน shotgun นะครับเราสามารถเช็คดูได้นะ shotgun เนาะแล้วก็ตัวเราก็จะมีตัว item เสริมด้วยนะครับที่สามารถเพิ่ม skill ให้เราได้ด้วยนะครับซึ่งการอัพในเกมนี้อัพไม่ยากเลยแค่เราซื้อปืนขึ้นมาแล้วก็เรียงนะครับเรียงปืนให้ตรงกันนะครับเมื่อมันตรงกันนะครับเราก็เอาผสมกันจนกว่าจะได้ปืนที่มีความโหดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะผสมให้ดูนะครับตอนนี้ผสมไปแล้วเยอะเหมือนกันนะครับลูกซองกับลูกซอง ลูกซองกับลูกซองก็จะกลายเป็นปืนใหม่ให้เราได้เล่นกันนะครับเนาะตอนนี้คือมันก็จะผ่านอัพเวลนะครับไปขั้นต่อไปนะครับเราสามารถเปลี่ยนปืนได้นะครับมันจะมีเลเวล9นะครับก็จะมีแบบว่า damage ว่ายิงหัวที่ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วเกมนี้มีซื้อด้วยนะครับ เนี่ยก็จะมีซื้อมี การปลดล็อกคือปืนมันเยอะมากนะครับ ยิ่งเราได้ปืนที่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งมีความแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราได้ปืนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นในโหมดธรรมดาเนื้อเรื่องกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้เล่นไปเยอะอยู่นะครับ ถึง area ที่ 4 แล้วนะครับ นี่คือรีวิวแบบสดๆเลย ซึ่งเกมนี้จะผสมแนว roguelite เข้าไปด้วยนะครับ เราสามารถเลือก skill ได้นะฮะ โอเค เราจะยิงได้นะครับ reload กระสุน ได้เหมือนกันเนี่ยโอเคค่อนข้างจะ reload นานนิดนึง แต่ว่าปืนค่อนข้างจะแรงนะครับ มีตัว snipe ข้างบนนะครับ ก็จะ เล่นประมาณนี้นะครับ ก็คือยิงยิงยิงไปก่อนนะครับ แล้วก็ในแต่ละด่านก็จะมีบอสด้วยนะ ตอนนี้เจอบอสปืนกล นะครับ เหมือนอารมณ์แบบ นะครับ ด่านแรกเลยนะครับ ด่านแรกก็เจอเหมือนกัน ด่านแรกก็เจอเหมือนกันหลบก่อนนะครับ ปืนกลเขาจะยิงแรง นะครับ นะฮะ เขามีก่อด้วยนะ โห มีลูกน้องด้วยนะ บอสตัวนี้จะมีลูกน้องด้วยนะ เติมฮะ เติมค่อนข้างช้าหน่อยนะปืนนี้ ได้อยู่ แล้วปืนเราจะแรง มากๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับ ไปด่าน War Combat กันดีกว่านะครับ ก็คือด่านที่เอาไว้ดวล1 vs 1นะ ด่านนี้จะจบไวมากถ้าเราเลือก skill ได้ดีนะ ก็คือมันจะสามารถเลือกตัวละครได้ว่าเราจะเอาตัวไหนนะ เนี่ย โอเค เอาเป็น พิษแล้วกันนะครับ ของเขาเป็นปืนทำปกตินะครับ ก็ปืนนี้ชอบมากเลย ชอบมากเลย โหนี่เดียว เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องพูดถึงบอกเลย คือปืนลูกซองในเกมนี้ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับ เลือกตัวละครที่เป็น ไม่ค่อยเจอตัวดีเท่าไหร่อ่ะเป็นปืนไฟแล้วกัน ก็แตกไปหนึ่ง สอง ไม่ต้องรอระเบิดนะครับ เกมนี้ถ้าเราชนะ4นะครับ เราก็ได้ชนะไปเลยนะครับโอ้ยเอาตัวนี้เลยนะครับนินจา ฟาสนะฮะ มา เกาะแตกไหม แตกแล้วนะฮะ แตกแล้วนะครับ มีการปาระเบิดออกมาแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับปามาเท่าไหร่ก็เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว อีกตาสุดท้ายนะครับ เอาเป็นตัวคว้างระเบิดแล้วกันนะครับ เอาเป็น แบบล่องหนเลย ล่องหนเลยเขาเริ่มรู้สึกว่าแข็งแกร่งขึ้นนะเนี่ย แข็งแกร่งขึ้นนี่เนี่ย หลบก่อน หลบก่อนโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ ค่อนข้างจะแรงนะครับสำหรับเกมนี้ โอเคชนะขาดไปเดี๋ยวเราไปเล่นอีกด่านหนึ่งก็คือด่าน 4 vs 4 นะครับก็คือด่านมีสุดท้ายของเกมนี้แล้ว เราจะไปเล่นด่านใหม่นะครับเราจะไปเล่นเกมใหม่เนาะต่อจากนี้นะครับโอเค ซึ่งตัวละครในเกมนี้ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้นะ ยังไงฮะ ยังไงครับก่อแตกมาหนึ่ง สอง เอ้ยวิ่งมาก็เรียบร้อยนะเกมนี้จะเป็นเกมที่ต้องหลบกำบังนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็รอมานานแล้วนะครับ headshot headshot ยังไงครับวิ่งไปก่อนแต่ว่าหลังๆมาก็จะเจอแบบ คนที่ก็เล็งมานานแล้วไงเจาะเกาะไปเลย เราหามุมก่อนเราหามุมก่อน หามุมยิงนะฮะ โอ้โหโดน เรียบร้อยเนี่ยไม่ต้องวิ่งบอกเลยเน้นเจาะๆไปเลย หลังๆจะมีเริ่มจะมีระเบิดนะฮะ ไม่ต้องหลบได้ไหม เพราะว่าหลบไปก็เท่านั้นแหละ หลบไปทำไมยิงไม่เข้า โอ้ยยิงไม่เข้าเฉย หลบไปก่อนนะครับช่วงหลังจะมีระเบิดนะครับเพราะเขาอัพระเบิดมา แต่ว่าเติมกระสุนก็จะช้าหน่อยนะครับ ยังไงฮะคนคนนี้เรียบร้อยครับ จะมีระเบิดเริ่มมีระเบิดแล้ว เริ่มมีระเบิดก่อแตกไว้หนึ่ง สองโดนอะไร ยังไงฮะมีระเบิดมีการปาละ ผมไม่ค่อยอัพระเบิดนะครับเพราะว่าไม่ค่อย ได้ ขว้างนะครับ จะแมปจะเล่น25 25ต่อ โอ้ย โอ้ย หามุม วิ่งชาร์จเลย ขึ้นมาไหมไม่ขึ้นมาก็เล็งยิงหัว คือ ไกลขนาดนั้นก็ เล็งได้หลบก่อน การสุ่มแล้วกันนะครับ คือจะมีระเบิดหลายแบบนะก็จะมีระเบิดแบบสโลก็มี นะครับ ลูกซอง OP มากนะเกมนี้บอกเลย เติมเร็วนะครับเรามี reload เร็วแล้ว เรียบร้อยฮะยิงหัว ยิงหัววิ่งออกมาก่อน เขาไม่ค่อยเกิดเลย คือระยะนี้ reload เร็ว โอ้โห เราโหลดไม่ทันละปาระเบิดรัวๆละตอนนี้ เปลี่ยนเลนนะครับ เปลี่ยนเลนตอนนี้ เปลี่ยนที่อยู่ก่อน เกือบตายเกือบตายตอนนี้ คือเขาถึกมากนะตัวนี้ ตัวเกาหลีเขาน่าจะอัพเกราะมาละเยอะ เห็นไหมยิงไม่ค่อยตายเท่าไหร่ แม่งก็เวลเยอะไงคนนี้ ยิงกันแบบเผาคนไปเลย เผาคนไปเลย เรียบร้อยฮะ ชนะ นะครับ ไปลองเล่นเกมต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นเกมต่อไปนะครับ เกมนี้ก็มาอยู่กับเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมเหมือนอารมณ์เขาสร้างจากภาคก่อนนะครับ ซึ่งตัวเกมยังไม่มีอะไรมากนะครับ แค่กดสตาร์ทเข้าไปแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีตั้งค่าอะไรมากนะครับ เกมนี้อาจจะเชื่อมตัวของ Joy Controller ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า เกมนี้ก็เป็นแนว Open World นะครับ Open World นะฮะ คือไปไหนก็ได้นะครับ เมื่อเกิดมาก็ประมาณนี้นะครับ เกมนี้บอกไว้ก่อนยังไม่มี save นะฮะ ยังไม่มี save เนาะ ก็หันซ้ายหันขวาได้นะครับ map ก็ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกัน มีเลือดนะครับข้างบน โอเคเขาให้ไปที่ยานอวกาศนะครับ เดี๋ยวไปที่ยานอวกาศนะไม่รู้ว่าถ้าเขาทำเต็มเนี่ยจะเป็นแบบเสียตังค์หรือเปล่า โอ้ map ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ อันนี้ดูจากโทรศัพท์นะครับ ไม่รู้ว่าถ้าดูจากใน YouTube มันจะซีดหรือเปล่านะครับ ก็คือออกแบบมาให้สวยเลยนะครับ อาจจะไม่มี quest นะครับ ก็คือเดินหน้าไปเรื่อยนะครับ เขาบอกว่าให้กดนะครับ ปุ่มกระโดดใช่ไหม แล้วก็ ไปเอา ตัวของดาบ นี่เหรอดาบ อันนี้คือดาบว่ามันจะมีปุ่มดาบขึ้นมา แล้วก็กดลองกด มันตีหินได้ แล้วหินได้อะไรเฮ้ย ตีแบบเป็นเศษเศษแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยแบบค่อนข้างจะสวย แล้วก็แบบ texture ค่อนข้างจะดีนะ มี monster ข้างหน้าโอ้โห ทีเดียวตายเลยเหรอ เกินไปมั้งเนี่ย คือแรงมากดาบนี้ปับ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  โอเค แล้วก็ย่อยสลาย โอเค มีประตูอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวไปดูก่อน เปิดได้ไหม มันเปิดไม่ได้ มันต้องเปิดประตูนี้เขาบอกว่า แต่ว่าก็คือ แล้วเรา จะไป เอ้า มีกล่องด้วย หรือเปล่า กล่องนี้เปิดประตู อ้าว ไม่ใช่ กล่องนี้ได้อะไร เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ไม่มีกระโปรงกระเป๋าอะไรเลยนะครับ เราได้แค่ดาบ ตีกล่องไปก่อนเปิด เอ๊ะ เหมือนมีช่องอะไรสักอย่างนะ โอเค อ๋อเหมือนว่า เอ้ยโดนกัดโดนกัดโดนกัดไปหนึ่งที กัดไปหนึ่งที เหมือนเราต้องไปเหยียบอะ โอเคเรียบร้อยนะครับเปิดประตูได้นะครับ ไปแล้วก็วิ่งไปก่อนครับวิ่งวิ่งวิ่งไปดูก่อน map มันก็จะใหญ่นะฮะใหญ่แบบใหญ่เลยไม่มีแบบ cutscene reload เลยแบบว่าทะลุไปได้เลยนะครับอะไรประมาณนั้น มือถือสเปคต่ำเนี่ยผมว่าน่าจะมีโอกาส lag อยู่นะ ตีไปก่อนนะครับมีเปล่าตีตีตี มันค่อนข้างจะแรงมันค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะครับ ไม่มีตัวข้างหน้า ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย ซ้ายสุดตีมัวซั่วไปแล้วตอนนี้ ก็คือเกมนี้ค่อนข้างจะบังคับยากหน่อยนะคือไม่ล็อกเป้านะ มันไม่ล็อกเป้านะครับเอามีประตูอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ประตู เขาบอกว่าต้องเปิดด้วยคิตตัน อ๋อคือ คิตตันข้างบนเนี่ย3ตัวนี่นะ คือเราต้องไปหามานะ ด้านขวาไปได้ด้านซ้ายล่ะ ด้านซ้ายก็ไปได้แต่ว่ามีประตูปิด แต่ว่าเดี๋ยวเราไปด้านขวาก่อนนะขวาร้ายซ้ายดี <laughs> ขวาร้ายซ้ายดีนะ เอามีคิตตันอยู่ข้างล่างนะครับ มี monster คุมอยู่เดี๋ยวเราจัดการ monster ปั๊บปั๊บ เรียบร้อยนะแล้วก็ ไปกดตึงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น อ๋อมันจะมีสีเปลี่ยนนี่ว่ะ คือขึ้นมาแบบ map ยัง render อยู่เลยโอ้โห map งั้นใหญ่เกมนี้ใหญ่ map ใหญ่จริงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปหาเก็บ คิตตันก่อนมันมีข้างบนไหม มีกล่อง แล้วก็มีที่เหยียบนะไม่เปิดประตูนั้นหรือเปล่า โอเคตึงๆไม่มีเสียงอะไรกันอ้าว อ๋อก็จะมี โอ้เราดูจากตรงนี้ได้เลยอ่ะ แบบอย่างไกล ดูแบบอย่างไกลอ่ะ ตกไปตายไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ตาย เกม ถือว่าไม่ตายโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกิตตันกันนะครับ <laughs> ดาบอะไรโคตรแรง เราเปิดได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันโหมี cutscene แบบว่าโคตรเท่ เกมนี้ โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูก่อนนะครับ คือแบบประตูนั้นใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มากๆคือฉาก ค่อนข้างสวยเลยนะครับถ้าใครมีมือถือที่ดีหน่อยโอ้โหแล้วอะไรอ่ะเราตัวอะไรนะ เราเดินมา เอาว่ะเราเจอ monster ใหม่แน่นอน คือเดินมาแบบนี้ตีได้ไหมเนี่ย เขาน่าจะเป็นมิตรหรือเปล่าไม่เป็นมิตรหรอกแบบนี้ ตีไปหนึ่ง เขายิงเขา สายยิงปืนหรือเปล่าโอ้โห เขามีแบบกรงเกาะ ระเบิดตัวอีกโอ้โหไม่เล่นไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วย เฮ้ยประตูสีฟ้านี่เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำอะไรโอ้โหมีการแหลกนิดหน่อยนะครับโอ้โหมีแหลก คือแหลกตรงนี้คือแหลกตรงที่เครื่องนะแต่ว่าน่าจะเป็นแท่นวาร์ป ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถไปโหลดได้นะครับเกมนี้ไม่มี quest อะไรแล้วก็ไม่มี save ด้วยนะครับถ้าเราออกแล้วก็เข้าเล่นใหม่เนี่ยมันก็จะได้เล่นด่านเริ่มต้น นะครับเนาะโอเคนะสำหรับเกมนี้ ก็เป็นเกม PC ที่บอกออกมามือถือแล้วก็เป็นเกมที่ต้องเสียตังค์ในการเล่นนะสำหรับเกมนี้นะเกมนี้ก็คือผมตัวที่ผมเล่นนี่เป็นตัวทดลองนะครับก็คือใครที่อยากจะเข้าไปทดลองเนี่ยก็สามารถเข้าไปทดลองกันได้เป็น chapter 0นะฮะแต่ผมจะเล่นใหม่มาเลยนะครับเกมนี้จะเป็นเกมการ์ดนะครับบอกไว้ก่อนจะเป็นเกมการ์ดนะจะบอกว่า สวัสดีตอนบ่ายนะครับก็จะมีไว้นะครับประจำ เขาเรียกว่า นะกดไม่ขึ้นโอเค เขาก็สอนนะครับตอนแรกว่าวิธีการเล่นของเขาเนี่ยเป็นอย่าง ก็จะเป็นการ์ดแบบนี้แหละฮะโอเคมันก็จะมี ราชินีนะครับมีราชินีมีตัวของ การ์ดที่เราจะต้องเล่นเนี่ย โอเคแล้วกดรัวๆนะครับแล้วเขาก็แนะนำตัวละครอยู่ คือเราจะได้เล่นเป็นเหมือนว่าจะเป็นคล้ายๆตัวของหมากรุกนะครับ เป็นตัวเอาไว้เคลื่อนที่นะ ในเกมนี้นะ โอเค ก็คือเขาบอกว่าให้ไปเคลื่อนที่ไปหาเจ้าหญิง นะฮะควีน โอเคคือเราสามารถกดในการ์ดเพื่อจะเดินได้นะครับ แล้วก็ไปการ์ดสีทองนะครับเพื่อจะได้รับตัวละครนะ โอเคเจ้าหญิงก็จะพูดอะไรต่างๆนี่แหละแต่ว่าเสียงพากย์ก็จะเป็นคนเดียวเนี่ย <laughs> ไม่มีเสียงพากย์ผู้หญิงนะครับบอกไว้ก่อนโอเคเราจะรีเลยนะครับผมจะขออนุญาตกด skip ไปเลยเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างจะ คือมันเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะยาวหน่อยก็จะออกมาผจญภัยกันซึ่งโลกภายในตัวเกมเนี่ยมันก็จะแบบว่ามีเป็นการ์ดแบบนี้แหละนะครับเห็นเป็นน้ำทะเลเป็นพื้นดินอะไรประมาณนั้นนะฮะมีเมนูมีคอลเลคชันนะครับ โอเค เราจะเดินแล้วก็กดในการ์ดได้เลยนะฮะ มันมีเมนูอยู่ด้านขวานะครับถ้าใครที่จะเข้าไปเช็คอยู่ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับตั้งแต่ตัวละครของเราskill นะครับว่าใช้ skill อะไรนะครับเราสามารถเช็คได้นะหรือว่าจะเป็นการ์ดนะครับ ต่างๆที่เรามีแต่ว่า item ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรนะครับ นะ collection item ต่างๆ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไรข้อมูลก็ยังไม่มีอะไรนะครับ โอเค อันนี้ก็ set up เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีตังค์อยู่ 500 บาท เราสามารถไปซื้อ item หรือว่าการ์ดเพิ่มเติมได้นะ อันนี้เขาก็ได้เจอ monster นะครับ ก็จะพาเล่นในช่วงแบบว่าถ้าเราไป battle กับ monster มันจะเป็นอย่างไร เกมการ์ดนะครับ จะมีกระดานการ์ดขึ้นมาให้เราได้เจอกันนะครับ ก็จะมีตัวของจิมด้วยด้านซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด ของตัวละครของเรา แล้วก็จะมีตัวการ์ดของ monster ด้วยนะ อันนี้ก็ทอยลูกเต๋ามานะครับ แล้วก็จะมีนะครับ skill ให้เราเลือกเล่นนะครับ ว่าเราเนี่ยจะ เอาใช้ตัวไหน ซึ่งแต่ละ skill มันก็จะมีพลังแตกต่างกันไปเนี่ย ตัวของตัวผู้หญิงนะครับก็จะเป็นตัว skill เวทแล้วก็ skill heal นะครับ แต่ว่าเราจะ damage ไปก่อนเพื่อนเลยนะครับ เราจะใช้ตัวของตัวแรกนะครับ มีพลังโจมตีเยอะนะฮะ โอเค นะครับ แล้วก็การ์ด HP อันนี้เขาจะสอนนะครับอีกทีนะครับก็คือการ์ด HP ส่วนใหญ่เกมการ์ดก็จะมีทั้งเลือดนะครับ มีเลือดพลังโจมตีแล้วก็มีเกราะป้องกันนะฮะ โอเค ตอนนี้ HP เรามี 21 นะครับ แล้วก็ตัวของพลังโจมตีก็ 10 แล้วก็พลัง ป้องกันก็ 9 นะฮะก็จะมีจิมนะครับให้เราได้ใช้กันจิมนะครับจะสามารถใช้ ในตอนที่เราเนี่ยจะใช้พลังที่แรงนะครับ ก็คือสมมติว่าผมจะใช้พลังไฟ ตัวนี้นะครับจะบวก damage ไปถึง 3% นะ 3 เลยนะครับ เราจะใส่มันก็จะใช้ยิมด้วยนะครับ ใช้จิมด้วยนะครับ เพื่อจะให้ damage ของเราแรงขึ้นพ่นไฟไปเลยนะครับ บวกเป็น 10 นะฮะ โอ้โหเกินกำลังนะครับ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะเป็น turn ของฝั่งศัตรูนะครับ โอเค ต่อยไปตัวของสัตว์ประหลาดก่อนเลยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นพลังสุดยอดอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือ Lightning Strike นะฮะ ตัวนี้ก็ใส่ไปเลยก็เสียจิมด้วย แต่ว่าก็ไม่เป็นไร แต่ว่า damage 12 เลยนะ มีการทอยลูกเต๋าด้วยนะครับ ตัวละครเรามีทอยลูกเต๋าด้วยนะฮะ ออกเป็น2ตัวนี้ก็จะเป็นสรุปการฆ่าหรือว่าการเล่นในแต่ละด่านนะโอเค แล้วก็ได้เงินมา 12 แล้วก็ XP 35มันก็จะเจอ หมู่บ้านนะครับ โอเคแล้วก็ไปเลย Enter next นะครับ จะลงไปอยู่ในหมู่บ้านนี้ไหมนะครับ ก็คือลงไปอยู่แล้วนะครับ quest มาให้ลงไป เกมนี้จะเปลี่ยนจาก map เป็นการ์ดนะครับ โอเค เรากด yes ไปก่อนนะครับ นี่ก็จะแนะนำหมู่บ้านนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ว่าใช้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ร้านค้าไปจนถึง อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เยอะมาก โอเค เราสามารถพูดคุยกับคนได้นะครับ ก็คือเนี่ยมันจะมีรูปเงาๆอยู่เนี่ย แล้วก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับเขาได้นะฮะ ใครที่ชอบภาษาอังกฤษหรือว่าเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับก็คือสามารถพูดคุยได้เนี่ยก็คือตอนนี้เขาถามว่ามีคำถามอะไรนะก็ตอนนี้ก็ตัวพวกจะเป็นรูปเหมือนบ้านเนี่ยมันจะเป็นพวกร้านค้านะครับ สมมุติว่าเราจะซื้อเกาะอย่างเงี้ย พวกเกาะอาวุธอะไรประมาณนั้นก็มีนะครับเนี่ยก็จะมีราคาก็ตั้งแต่หลักร้อยนะครับไปจนถึงหลักแพงนะฮะแล้วก็ร้านค้าแต่ร้านค้าก็จะมีขายแตกต่างกันนะครับก็ตามที่ผมพูดครั้งแรกนั่นแหละนะครับก็จะมีตั้งแต่ อาวุธชุดเกราะหรือว่าจะเป็นไอเทมต่างๆยาเยอะอะไรต่างๆก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับก็สำหรับเกมนี้ก็สำหรับใครที่จะไปลองเล่นก่อนนะก็สามารถลองเล่นได้เพราะว่าตัวมันจะมีตัวทดลองอยู่ก็เป็นตัวที่ผมลองตอนนี้แหละนะครับสำหรับใครที่จะเล่นจริงๆนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้แต่ว่าราคาก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะ